สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเกมซอมบี้สมัยเด็กโทรศัพท์ รุ่นบุกเบิกเนาะ จะขาดเกมนี้ไปไม่ได้เลย Zombie Tsunami กัดไป เล่นก็เหมือนซอมบี้ธรรมดาเลย คือถ้ากัดคนก็จะได้พวกเพิ่ม เวลาชนรถเนี่ยต้องมีให้มากถึง4ตัวเนาะ ถึงจะทำลายได้ ประมาณนี้ กำแพงหลุมเราก็ต้องโดดหลบ นี่กดจำแล้วก็จะโดดยาวขึ้น โอเค ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ก็จะโดดสั้น โอ้ มีคนให้กินแล้ว งำงำ ความช่วยเหลือมาช่วยแล้วนี่ไง จำได้คือผมเคยเล่นอ่ะ มันจะมีใส่หมวกด้วยไง แล้วมันจะสุ่มใส่หมวกมาให้ น่ารักมาก วิลุย นี่ อันนี้ก่อนสกิล ไปเลย โบนัส นินจา นินจาทำอะไรไม่ได้ไหมนะ รู้สึกว่าจะทำอะไรได้ทุกอย่าง แค่นั้น กระโดดได้2ทีด้วย อ๋อ ฟันฉับ นี่ ระเบิดก็ โอ้ ปาดาวกระจาย เมื่อก่อนรู้สึกเหมือนจะไม่ได้ปากระดาวกระจายนะ จะเป็นแค่เอาดาบไปฟัง เอ้ย ฟันดิ นี่ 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 เฮ้ย ฟันเครื่องบิน โอ้โห รวย เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราได้เล่นแบบอิสระแล้ว อ้าว เมื่อกี้ไม่นับเหรอ อะไรวะ โอ้ เก็บตังค์รัวๆ เปลี่ยนสีไฟ เฮ้ย ไอ้อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ตู้โทรศัพท์เนี่ย ครั้งแรกเลย ไม่ได้เล่นนานเนาะ น่าจะอัปเดตอะไรเยอะอยู่ ปึ๊บ โดดหลบ เฮ้ย มีคนลอยกลางอากาศด้วย หลบระเบิด หลบระเบิด สวย หลบระเบิด เฮ้ย เครื่องบิน โอ้โห ชนไปหนึ่ง ถ้าสมมติซอมบี้ตายหมดเราจบตาเนาะ ต้องไปเล่นต่อตาหน้า ฮึบ โอ้โห โดนไปหนึ่ง เรามาอยู่ที่ลอสแอนเจลิสแล้วครับ โอ้โห ตาย รัวๆ เฮ้ย แผ่นดินไหว เป็นซอมบี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้อะไรครับ บอลลูน อันนี้ก็คือเราจะลอยได้นะ ถ้ากดค้างก็จะลงมา อันนี้จริงๆคือผมว่าไม่ค่อยโหดนะ นินจาเมื่อกี้ยังโหดกว่าอีกเนาะ ฟันได้ทุกอย่าง นี่ก็แค่บินได้เองอะ ข้อดีก็คือไม่น่าจะตกพื้นนะ เรียบร้อย ครบปุ๊บก็ทำลายได้ อันนี้โอ้โห แค่2เอง พอคนเริ่มเยอะๆมันยิ่งเริ่มมั่ว เริ่มมั่ว เฮ้ย ไปไหน ไปไหน ไปไหนแล้ว The Beach ตอนนี้เรามาที่ทะเลสาบกัน ไอ้ทะเลสาบ ทะเล เฮ้ย เฮ้ย ร่วง มัวแต่โม้ ไปกินอะไรอยู่ตรงนั้นอะ ออกมาเลิกกินหลังคาได้แล้ว อุ้ย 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 แผ่นดินถล่ม โอ้โห โอ้โห ตึงจัด ตึงจัด ตกไปเยอะเลยทหารเรา เราซอมบี้สุดน่ารัก 12 พอดี พอดี เอาแล้ว bonus time นี่ไงชื่อเกม Zombie Tsunami อันนี้คือเราเล่นง่ายมาก คือแบบแค่กดเนี่ย กดแค่เนี้ย เพราะของมันเก็บได้หมดเลย อันนี้ผมว่าแม่งโกงมาก ดูดิ อะไรก็ทำอะไรไม่ได้ Zombie Tsunami แต่อยู่ได้แป๊บเดียวเอง โอ้โห เป็น โอ้โห ร่วงเยอะมากเมื่อกี้ ตอนนี้เรามาที่นิวยอร์ก โดดหลบ โอ้โห โอ้โห เก็บหมด เก็บหมดทุกป้ายครับวันเนี้ย จะหล่นหมดแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไม่ <laughs> ตายหมด ไม่กู ตายเกลี้ยงเลย นี่ภารกิจสำเร็จเนาะ เราก็จะได้น้ำยาเพิ่ม แล้วก็จะปลดล็อกนู่นนี่นั่นให้ เอาเก็บไป นี่ได้ไหม เราได้ยินซอมบี้มาเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้เปิดเยอะขึ้น เอ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย จอดำ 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 จอดำจริงนะเนี่ย โอเคครับ เราก็ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว โดยการเข้าออกเกมใหม่ โอ้ ฮีโร่ใหม่ อ๋อ อันนี้เพิ่มซอมบี้ตอนเริ่มเกมมาอีกหนึ่งเนาะ แหม ไม่เป็นไร ซื้อหมวกก่อนแล้วกัน ใส่ไปเรียบร้อย เนี่ยเกมมันอยู่ที่ใส่หมวกเห็นปะโคตรเท่ ลุยเลย มีหมวกสุดเท่แล้วไง เฮ้ย มีคนเดียว เห็นไหมเล่นตอนเริ่มแรกๆจะช้าเนาะ แต่หลังจากนั้นวิ่งไวมาก โอ้โห เนี่ยพอมี2คนก็อยากใช้4คน เฮ้ย หมวกเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ เคสวยจัด มา 4คนแล้วกับหมวด ซอมบี้มีปีกลุย ขอตั้งหน่อยครับ จะไปซื้อหมวก โอ้โห มาเป็นแก๊ง ถ้ามีหมวกสีอื่นด้วยมันคนสวยน่าดูเนาะ เฮ้ย bonus time มังกร ผมจำไม่ได้แล้วตัวนี้ทำอะไรได้ มันจะคล้ายๆบินได้เนาะ skill อื่นๆนี่ยังไม่รู้เนาะ แต่ละตัวคอมันจะแบบ เอ๊ะ แต่ละ skill มันสามารถอัปเกรดความสามารถไปได้เรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเราต้องใช้เงินอัพ แต่ประเด็นคือ ผมไม่อัพไง ผมซื้อหมวก จะเก่งทำไมอ่ะ เก่งแล้วมันไม่สวยอ่ะ โอ้ย รวมไป1 รวมไป2 รวมไป3 10นะครับ 11 ลอสแอนเจลิส ระเบิด ความรถไป1 รถถังก็ระเบิดเหมือนกัน ขอตังค์หน่อย เฮ้ย ลบ โอ้โห ลบได้หมด นี่ มาเป็นแก๊ง พวกผมมันมาเป็นแก๊ง โอ้โห ล่วงตกไป แม้ซอมบี้บางตัวมันก็ โอ้ย มี2ตัว อะไรอ่ะ รวมร่าง <laughs> เป็นเอเลี่ยน ระเบิด เอาจริงสึนามินี่ดีสุดเลยนะ เท่าที่เล่นมา เมื่อกี้โห ตอนแรกมีเป็น10 โอ้โห โดนระเบิด เจ็บด้วยนะเนี่ย โอ้โห จะเป็น10 รอบนี้เรามันจบไวจัง นี่ อ๋อ มาเก็บน้ำยา เราจะได้ปลดล็อกหมวดใหม่ไง ได้ตังค์ด้วยเนี่ย มันอยู่ในการคำนวณ <laughs> คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจ เรามีหมวดใหม่แล้วทีเนี้ย มา ได้อะไรเอ่ย ฟรีกล่องเหรอ สัตว์เลี้ยงปะ ซุปเปอร์ไข่ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ ได้ให้ตังทุกๆ2ครั้งที่เก็บ phoenix เฮ้ยเก็บ perfect เงินเนาะ โอเค โอเค ซื้อหมดได้ยัง ยัง ปลดล็อกได้ไหม ไม่ได้ เออ นี่ไง skill มีสึนามิได้ ทำลายทุกอย่างได้ ต่อไปก็เพิ่มเวลา อันนี้นินจากระโดด2ครั้ง อันนี้ยิงเลเซอร์ออกมาได้เนาะ แล้วมันจะมีนู่นนี่นั่นเลเซอร์3อันอะไรโหโหดน่าเล่นมาก อันนี้คือร่อน มีความสามารถในการร่อนเนาะ มีพ่นไฟได้ด้วยโคตรเท่ อันนี้ก็คืออะไร ชนได้หมดเนาะ บอลลูนบินได้ UFO ก็จะเพิ่มซอมบี้ออกมาเรื่อยๆ โอ้ เปลี่ยนทุกอย่างเป็นทอง อันนี้ดีมากเลย ได้เงินรวยเลยเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะ มีไรเดอร์ด้วย รถแน่ๆเลยอันดับแรก อันนี้คืออะไรอ่ะ คือต้องบอกว่าเกมมันมีอัปเดตมาเยอะนะ เราก็ไม่ได้เล่นนานละ เคยเล่นตั้งแต่สมัยนู้นเลยอะ ไปลุยดีกว่า รอบนี้เอาจริงแล้ว แหมทำไมวะ มาอยู่ด้านไหนสองเนี่ย ปึ๊บ ของง่ำหน่อย มา2เนี่ย พอมี2ก็เอา4เดาใจไม่ถูกจริง เกมแม่งกวน น้อง perfect ให้ได้ <laughs> เก็บไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราแบบผิดหวังดูหน้าแล้ว นกซอมบี้ จะทำ quest เล่นจบ3ครั้ง เออ เล่นจบ3ครั้ง ทำ quest เฉยๆ ไม่ทำ quest ไม่ทำ quest แล้วนะ เอาจริงละ จริงละ ทำไมนกไม่มาช่วยดันวะ <laughs> ฮึบโดน สวย ไม่เก็บ perfect ทำไม perfect อันเนี้ย perfect แน่นอน เออ perfect ได้ตังเพิ่มอีก2บาท ไฟแดงไม่เป็นไร เราเปลี่ยนเป็นไฟเขียวให้ ชนป้ายด้วย นี่ สุดยอด ซอมบี้แก๊งนี้ ทำลายทุกอย่างจริง เอ้ยโอ้โหบาทเดียว เฮ้ยรถโอ้เครื่องบินนี่หว่าเฮ้ย bonus time เป็น อันนี้เหมือนจะชนได้ทุกอย่างก็จริงเนาะ เหมือนนินจาเลยแต่นินจาดีกว่าไหม หรือว่าตัวนี้วิ่งไวกว่า ตัวนินจามันแบบโอ้โหตัวเลยสอนเต็มเลย ปาดชนเนี่ยก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ แต่คือแบบยิ่งอัปเกรดไปมันทีมันอาจจะโหดกว่าก็ได้เนาะ คือมันต้องอัปเกรดขั้นสุดท้ายก่อนอะถึงจะรู้ว่าไหนดีไม่ดี มันอาจจะดีแค่ตอนแรกไงแต่สึนามิอะมันดีแน่ โอ้ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย อยู่ดีๆก็บินได้ ลอสแอนเจลิสเนาะ ไม่เห็นอะไรเลยนี่แน่ โอ้เกือบร่วงอีกแล้วโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นโกงไปเมื่อกี้ ถ้าตายอีกรอบ <laughs> มันจะไวเกินโอ้โหเก็บหมด เก็บเก็บเก็บ perfect ลดลบ ลดลบเฮ้ยอันติ มังกร เฮ้ยภารกิจผ่านด้วย ปึ๊บโอ้โห เรือมังกรทำอะไรไม่ได้ชนก็ไม่ได้ แต่รู้สึกร่างต่อไปจะพ่นไฟได้เท่อยู่ อ้าวเก็บไม่หมดเฉย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอะไรอ่ะโอ้โหนึกว่าร่วงหมดแล้วเทกระจาด โอ้โห เก็บระเบิดหมดทุกอัน สุดยอดเหลือ3ตัว โอ้โหเหลือ3ตัวดันอะไรก็ไม่ได้ มันไวอ่ะมันเริ่มไวอ่ะมันเริ่มล้นแล้วมันเริ่มล้นแล้ว โอ้โห รอดมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยหลบหลบหลบโอ้โห โอ้ย นึกว่าล่วงแล้ว แจเฮ้ยมีแค่7เอง โอ้โอ้โห ทำไมมันเหลือแค่แผ่นกระจ้อยเดียวเนี่ยโอ้โหมาทะเลแล้ว ถังขยะโอ้ได้ตังค์ นี่อันติมาแล้วโอ้โหบอลลูน แต่มันช้าลงเนาะ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ นี่ ชนป้ายเอากินไปชิวๆบอลลูนมาแต่ข้อดีอาจจะแบบช้าๆสบายๆเนาะ นี่มาแล้ว โอ้โห โอ้โหตายตายให้หมดตายให้หมดไปเลย โอ้โหระเบิดระเบิดเครื่องบิน เหลือ3แต่รอบนี้เอาจริง รอบนี้เอาจริง ได้หมดใหม่ แต่รู้สึกคนแบบ มันจะปลดล็อกให้เองเลยเนาะ อ้าว โอเค ดึกแล้ว น่าถึงเวลานอนแล้ว เฮ้ย นี่ขุดก่อน ขอขุดก่อน ได้ไรอะ เปลี่ยนกับดักเป็นเงิน อันนี้เกลือ มีลอตเตอรี่ด้วย อย่าลืมเนาะ มีชั้นใหม่ฮะ นี่หมวดใหม่ แค่ปลดออก ปลดล็อกให้เราซื้อได้ นี่ก็ต้องอัปเกรดนี่พวกนี้เนาะ ต้องเวลเท่านู้นเท่านี้ อ่ะ อันดับแรกก็ซื้อไปเลย 500 บาท นี่ อีกทีก็ต้องเวล 13 เวล 4 เวล 6 นู่นอะ ส่วนหมวกก็ซื้อคาร์บอนมันไม่สวยอะ อยากได้นี่มากกว่า ซอมบี้ นี่ ซอมบี้บันนี่ บิดนี่ปะ บิตตี้ ใบ บินเนตตี้ เออ ซอมบี้เนตตี้ เออ จะน่ารักที่สุดเลย ซอมบี้ที่น่ารักที่สุดด้วย ไม่มีซอมบี้ตัวไหนที่จะแบบห้ามใจไม่ให้ตายพร้อมกับบทสุดเท่ได้ โอ้โห นี่เหมือนคาวบอยหลุมศพประมาณนั้นเนาะ ยี่ห้า อะไรอย่างงี้เนาะ หมวกนู่นนี่นั่นที่ต้องปลดล็อก อ๋อ ต้องถึงด่านนี้ก่อนเนาะ หมวกเยอะมาก ชอบมากเลย ชอบตอนใส่หมวกนี่แหละ ไม่ใช่เลย โอเค ไปแค่นี้แล้วกัน เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไอสัตว์เลี้ยงนี่ผมไม่เคยได้เลยนะ ได้แค่ตอนแจกฟรี